การบริหารกายท่ายืน 6 ท่า ก่อนอื่นท่านผู้ชมจะต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าร่วมฝึกปฏิบัติไปกับวิทยากร ดังนั้นขอให้ทุกคนลุกขึ้นจากเก้าอี้นั่ง แล้วเดินอ้อมไปทางด้านหลังของพนักเก้าอี้ อย่าลืมว่าเก้าอี้นั่งที่ใช้ยืนบริหาร จะต้องมั่นคง มีน้ำหนักเพียงพอ และไม่มีล้อเลื่อน เพื่อช่วยให้ท่านทรงตัวได้มั่นคงเวลายืนบริหาร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นบริหารในท่ายืนกันเลย ท่าที่ 1 เหยียดน่อง
ยืนอยู่ด้านหลังพนักเก้าอี้ ระยะห่างประมาณ1ฝ่าเท้า มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้ ลักษณะแขนเหยียดตึง ถอยเท้าขวาไปทางด้านหลังประมาณ1ก้าว โดยควบคุมให้ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ตรงไปข้างหน้า งอเข่าซ้ายลงเล็กน้อย โดยควบคุมให้ส้นเท้าขวาด้านหลังอยู่ติดพื้นตลอดการปฏิบัติ หยุดนิ่งค้างไว้ 10-15 วินาที ในขณะปฏิบัติผู้ปฏิบัติต้องควบคุมไม่ให้หัวเข่าเลยปลายเท้า หายใจเข้าออกตามปกติ ปฏิบัติในลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้ามต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านปฏิบัติพร้อมกัน 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่ 2 เขย่งปลายเท้า สลับยืนบนส้น
ยืนอยู่ด้านหลังพนักเก้าอี้ มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้ลักษณะศอกเหยียดตึง ปลายเท้าทั้งสองข้างแยกประมาณ1ช่วงไหล่ โดยให้ปลายเท้าทั้งสองชี้ตรงไปทางด้านหน้า เขย่งปลายเท้าขึ้นให้สูงที่สุด หยุดนิ่งค้างไว้ประมาณ3วินาที วางส้นเท้ากลับสู่ท่าเริ่มต้น ยกปลายเท้าขึ้นยืนบนส้นเท้า หยุดนิ่งค้างไว้ 3 วินาที ค่อยๆวางเท้ากลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสลับกันไปมา นับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติ 10 ครั้ง ท่านี้เป็นการบริหารเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อน่องและหน้าแข้ง ในขณะปฏิบัติให้ผู้ปฏิบัติควบคุมการหายใจให้เป็นปกติ ขอเชิญทุกท่านทดลองปฏิบัติพร้อมกัน 3 ครั้ง 1 2 3
ท่าที่ 3 เหวี่ยงขาออกข้าง
ยืนอยู่ด้านหลังพนักเก้าอี้ห่างประมาณ1ฝ่าเท้า มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้ลักษณะศอกเหยียดตึง กางขาขวาออกให้ได้มากที่สุดลำตัวตรงไม่เอียง โดยควบคุมให้ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า ลักษณะเข่าเหยียดตึง หุบขากลับมาสู่ท่าเริ่มต้น ปฏิบัติซ้ำ10 ครั้ง ท่านี้เป็นการบริหารเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง ผู้ปฏิบัติในขณะปฏิบัติให้หายใจเข้าออกตามปกติ ปฏิบัติในลักษณะเดียวกันในด้านตรงข้าม ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านทดลองปฏิบัติพร้อมกันข้างละ3 ครั้ง 1 2 3 1 2 3
ท่าที่ 4 ย่อเข่า
ยืนอยู่ด้านหลังพนักเก้าอี้ ห่างประมาณ1ฝ่าเท้า มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้ แยกเท้าประมาณ1ช่วงไหล่ ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ตรงไปข้างหน้า งอเข่าย่อตัวลง ทิ้งสะโพกไปด้านหลังให้ได้มากที่สุด หลังตรง โน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อย มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้เพื่อการทรงตัว เหยียดเข่าขึ้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น ปฏิบัติซ้ำ10 ครั้ง การบริหารร่างกายในท่านี้เป็นการบริหารร่างกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง และสะโพก ในขณะปฏิบัติให้ผู้ปฏิบัติควบคุมไม่ให้หัวเข่าเลยล้ำปลายเท้าไปทางด้านหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ ในขณะปฏิบัติผู้ปฏิบัติหายใจเข้าออกเป็นปกติ ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านทดลองปฏิบัติพร้อมกัน 3 ครั้ง 1 2 3
ท่าที่ 5 งอและเหยียดสะโพก
ยืนอยู่ด้านหลังพนักเก้าอี้ห่างประมาณ1ฝ่าเท้า มือทั้งสองข้างจับที่พนักเก้าอี้ลักษณะศอกเหยียดตึง ยกเข่าขวาเข้าหาหน้าอกให้ได้มากที่สุด เหยียดเข่าลง ดึงส้นเท้าไปทางด้านหลัง ลักษณะเข่าตึง ดึงขากลับสู่ท่าเริ่มต้น ปฏิบัติซ้ำกัน 10 ครั้ง การบริหารร่างกายในท่านี้เป็นการบริหารร่างกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้า สะโพกด้านหลัง และกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ในขณะปฏิบัติให้ผู้ปฏิบัติควบคุมการปฏิบัติตามจังหวะลมหายใจเข้าออกปกติ ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านทดลองปฏิบัติพร้อมกันข้างละ3 ครั้ง 1 2 3 1 2 3
ท่าที่ 6 โยกลำตัว
แยกเท้าประมาณ1ช่วงไหล่ มือทั้งสองข้างวางข้างลำตัว เอียงลำตัวไปทางขวามือ มือและไหล่ขวาทิ้งลงสู่พื้น ค้างไว้ 1-2 วินาที กลับสู่ท่าเริ่มต้น เอียงลำตัวไปทางด้านซ้าย ทิ้งมือซ้ายและไหล่ซ้าย หยุดนิ่งค้างไว้ 1-2 วินาที เอียงลำตัวกลับสู่ท่าเริ่มต้น ในการปฏิบัติท่านี้ให้ปฏิบัติสลับกันไปมา ขวาซ้ายนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติซ้ำกัน 10 ครั้ง การบริหารร่างกายในท่านี้เป็นการบริหารร่างกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัว และเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง ในขณะปฏิบัติให้ผู้ปฏิบัติควบคุมลำตัว ไม่ให้ลำตัวโน้มไปทางด้านหน้า และเอนลำตัวไปทางด้านหลัง การบริหารร่างกายในท่านี้ ช่วยเพิ่มความอ่อนตัวและการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง ในขณะปฏิบัติให้ผู้ปฏิบัติควบคุมจังหวะลมหายใจให้เป็นปกติ ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านทดลองปฏิบัติพร้อมกัน 3 ครั้ง 1 2 3